เพลงนี้เป็นเพลงอกหักนะคะ เศร้าๆ ถ้าเกิดว่า สภาพนี้นะคะ ไป เจอคนถูกใจ คนหล่อ คนหล่อประเทศไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ระดับหล่อใน ระดับ เป็นดารา ในประเทศไทยคือ คิดว่าหล่อเกินไม่ไหวนะ แต่ถ้าเกิดหล่อเจอหล่อประเทศอื่นที่ไม่ก็ ประเทศอื่น หรือว่าเป็นนักร้อง ประเทศไทยหรือว่า หล่อเป็น ในประเทศอื่นไม่ถึงขั้นเป็นดาราในประเทศอื่น ก็คงจะคิดว่า เหมือนกับเพลงของพี่ฝนธนสุนทรนะคะ ขี้เหร่ คนขี้เหร่โดนรัก มันดูขี้เหร่จริงๆนะคะเนี่ย สภาพนี้ดูขี้เหร่โดนรักแต่ก็คือไม่ถึงขนาดนั้นนะคะถึงไม่คิดว่าคงไม่ถึงขนาดง้องอน ง้อไม่ง้ออะไรขนาดนั้นแล้วค่ะ ไม่ถึงขนาดแบบว่า เจียมตัว จนเกินเหตุเกินงามนะคะ ด้วยความที่ ไปถูกใจคนหล่อ ด้วยความที่เราเจอคนหล่อ เราต้องยอมทุกอย่างเพื่อกับคนหล่อ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คนเรามันต้องมีศักดิ์ศรีนะคะ ถ้าตรงกันข้ามถ้าเป็น คน ไม่หล่อ ไปถูกใจคนสวย ก็เหมือนกันนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องยอมทุกอย่างแต่ว่าการที่ผู้ชายแต่ความคิดส่วนตัวการที่ผู้ชายยอมผู้หญิงอ่ะ มันจะมีคำว่าดูเป็นสุภาพบุรุษนะคะดูเป็นสุภาพบุรุษ ดูไม่ใช่ มาล้อเลียนกันว่า อ๋อคนนี้เหรออ๋อขี้กลัวเมียเมียสวยอย่างนั้นแหละ ขี้กลัวเมีย อะไรอย่างนั้นนะ การมองโลกในแง่ดีก็คิดว่าเป็นผู้ชายที่ เป็นสุภาพบุรุษ ดีกว่า เป็นสุภาพบุรุษเป็นผู้ที่เป็นฮีโร่สำหรับ ผู้หญิง สำหรับภรรยา มากๆเลย นะคะ ทำให้ภรรยารักมาก รักภรรยารักมากเลยนะคะ ในกรณีที่ ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะเห็นได้น้อย ผู้หญิงที่ หน้าตาไม่สวย ดูขี้เหร่ อะไรเนี่ย ไปหลงรักผู้ชายหล่อ บางทีก็อาจจะรวยด้วย อาจจะเก่งด้วยอย่างนี้นะคะ กรณีอย่างนี้หายากนะคะในประเทศไทยไม่ค่อยมี ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือหมายถึงว่า ถ้าผู้ชายด้วยความที่เขาอยู่เหมือนเหนือกว่าทุกอย่าง ผู้หญิงก็ต้องยอมเขาหมด มันจะทำให้ดูเหมือนกับว่า มันอาจจะสามารถพูดว่าข่มเหง ความรู้สึกดี ของเขาเกินไป นะคะ ข่มเหงความรู้สึกดีของเขาเกินไปทั้งที่เขา ทั้งหลงทั้งรักทั้ง คุณด้วยใจจริงอย่างนั้น แต่ว่าผู้ชายมาทำ ใช้ความคิดแบบนี้ กับผู้หญิงคนที่ จะต้อง บังคับเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยนี่ ไม่โอเคนะคะโอเค ใครไม่เข้าใจก็สามารถเลื่อนไป ฟังได้นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องแบบ ไม่ใช่เป็น วิชาการนะคะมาสอนว่าตอนนี้ ค่าเงินบาทลอยตัวหรือว่าค่าเงินบาท เป็นประเภทที่ว่า ค่าเงินบาทอะไรนะคะ เขาเรียกว่าค่า หรือว่าค่าน้ำมันตอนนี้ยังไง อะไรเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ตอนนี้ เป็น เศรษฐศาสตร์แบบไหนนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะ เพลงนะคะ สบายสบายสมองนะคะ เรียนเชิญวง The Backup นะคะชื่อเพลงปั้นปึงค่ะ อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆหากขาดเธอคงหมดใจ ขาดเธอไปคงหมดกัน สิ่งที่ฝันวาดไว้ยังสวยงาม อยู่กันมาตั้งเท่าไร ผิดตรงไหนก็พูดกันโปรดอย่าทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจ อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่ เมื่อไม่รู้ จะมีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำ คือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไปก็เท่านั้น ประโยชน์อะไร ที่ฉันมีชีวิตอยู่ เมื่อไม่รู้ จะมีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำ คือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไปก็เท่านั้น นะ อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ จะโกรธจะแค้น ฉันนั้นมากแค่ไหน ขอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ แม่อุตส่าห์ร้องเพราะๆสักหน่อยเก็บไปฟัง ร้องผิดหมดอีก